เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ และแล้วนะฮะ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้มาชี้แจงนะฮะ อืม ตอนนี้เหรอ เขาบอกเรานะฮะ มาว่าทุกคนนอกจาก Liminer Dev นะฮะกำลังทำงานอย่างหนักสำหรับการอัปเดตสำหรับตอนนี้โปรดใช้ Roblox แบบดั้งเดิมนะฮะ อืม จนกว่าจะอัปเดตจะมาถึงนะฮะ โปรดอย่าคลิกลิงก์ใดๆนะฮะ อืม ใช่ละ ถ้าทุกคนนะฮะ คือเราอย่าไปคลิกลิงก์นะฮะ ตามช่องต่างๆนะ เพราะว่ามันโคตรอันตรายนะฮะ นั่นแหละมันคือไวรัส ซึ่งถ้าสรันมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกกันทีนะฮะ อืม ใช่ละ แต่ว่าวันนี้นะฮะ พี่ก็มาแบบไม่เสียเที่ยวนะฮะ นอกจากจะมาแจ้งข่าวแล้ว เรายังจะมาแจกสคริปต์ที่สุดตึงอีกสคริปต์หนึ่งนะฮะ ไหนดูซิ เดี๋ยวเราทำการ run สคริปต์เลยนะฮะ run ไปเลย อืม อืม มายัง โว้มาละ นี่ไง เหมือนค่ายนี้นะฮะ น่าจะมีชื่อว่าฮูครับนะฮะ ใช่ละ โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราขอเลือกอาวุธเลย ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันใช่ไหมว่ามันคืออะไรนะฮะ อืม เดี๋ยวเราเลือกอาวุธก่อนนะ Select Tool หรอ เอาเป็น Fishman นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เปิด Fast Attack หลังจากนั้น มันบอกว่า Fast Attack สอง นะฮะ เปิดไปซิ เปิดไป เสร็จแล้วก็ อืม เยอะมากแฮะ No Clip Farm นี่ด้วยเหรอ Auto Set Spawn งั้นเราเปิด Auto Farm Level เลยนะฮะ ว้าว ดูนี่สิ โอ้ รับ quest อู้ อู้ นาย ว้าว ฟาร์มไวมากนะฮะ นี่เหรอ โฮโฮฮับ อืม ใช้ได้แฮะ โอ้ เพื่อนเรามาสองคนนะฮะ ฝั่งโจรสลัดทั้งนั้นเลยตอนนี้ นาย จี เอ็ม กับนาย อาร์ ไอ พี คุโระนะฮะ นี่ไง ซึ่งค่อนข้างฟาร์มไวมากๆเลยแหละ โอ้โห ไวมากนะฮะ ไวที่สุดเลย นี่คือโฮโฮฮับนะฮะ หลังจากอัปเดต สองจุดหนึ่งสาม เนี่ย เราอยากให้มันฟาร์มแบบนี้จังเลย อืม หรือว่าโฮฮับจะ comeback ก็ไม่รู้นะ ใช่ แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะฮะ ว่าตัว run สองจุดหนึ่งสาม เนี่ย มันจะหาย lag หรือเปล่านะฮะ อันนี้เราก็ยังไม่การันตีได้นะว่าจะหาย lag นะฮะ อืม ทำไงดีทีนี้ ตอนนี้เราก็รอสิ รอเข้าไป เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย ซึ่งน่าจะพรุ่งนี้หรือว่าวันอาทิตย์เราน่าจะไม่ได้เล่นอย่างแน่นอนนะ พี่คิดว่าอย่างนี้นะ ใช่ แต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยนายไม่เคยมาตรงวันหยุดเลย โอ้ ฟาร์มไวมากเลย อืม ก็รอต่อไปนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันจะมาหรือว่าใกล้มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งทันทีนะฮะ แล้วก็อย่าไปคลิกลิงก์มั่วล่ะ เพราะว่ามันคือไวรัสนะฮะ เราอาจจะโดนแฮ็กรหัส โดนแฮ็ก wallet ได้ อืม หมดละ ไม่มีอะไรจะพูดละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ย พี่คงต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ